วันนี้นะคะเดี๋ยวเหมียวจะพาไปดูที่ดินแปลงสวยๆนะคะ อยู่ติดกับธนาซิตี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ถนนตรงทางคู่ขนานนะคะ บางนา-ตราดนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นธนาซิตี้หรือว่าเราจะเข้าทางธนาซิตี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวเหมียวจะพาเข้าอีกทางหนึ่งก็คือเข้าตรงซอยนี้เลยค่ะ เข้าไปประมาณ 900 เมตรนะคะ ห่างจากถนนบางนา-ตราดนะคะตอนนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยถนนเขากำลังจะเปลี่ยนเป็นเทคอนกรีตแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเขากำลังทำอยู่ ก็จะแล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะคะ น่าจะแล้วเสร็จนะคะธันวาปี 2567 นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นถนนคอนกรีตสวยเลยนะคะ เส้นนี้ทางเข้าไปนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ ถนนที่เขากำลังทำอยู่นะคะ ก็สูงเท่าปูนตรงนี้นะคะ ถนนนี้นะคะก็ถ้าแล้วเสร็จแล้วอ่ะก็จะกว้างประมาณ 8 เมตรได้เลยนะคะ รถวิ่งสบายๆเลยค่ะ ถนนก็จะสวยเลยภายในซอยนี้นะคะ ก็จะ ส่วนใหญ่จะเป็นโกดังเป็นโรงงานเป็นบริษัทนะคะ ก็ไปออกตรงธนาซิตี้ได้นะคะ เดี๋ยวขากลับนะคะ เราจะพาวนไปออกทางถนน ตรงคอนโดธนาซิตี้นั่นเองนะคะ ก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ เข้าออกสะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีเลยแหละ เพราะว่าอยู่ หลังตรงธนาซิตี้ใกล้สนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็ใกล้โรงเรียนนานาชาติเวอร์โซนะคะ เพียง 5 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ที่แปลงที่ดินของเราเนี่ยคือเมกะบางนานะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ เซ็นทรัลบางนา 18 นาที โรงพยาบาลบางนา 1 โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ แล้วก็ที่ใกล้ก็คือตลาดสดกิ่งแก้วนะคะ 6 นาทีเท่านั้นนะคะ แมคโครบางพลี 7 นาที โรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ ท่าอากาศยานอากาศสุวรรณภูมิก็ใช้เวลาในการเดินทาง 22 นาทีค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะคะ สังเกตด้าน ซ้ายมือนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือใกล้ๆคอนโดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นแท่งคอนโดสูงๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ที่ดินแปลงของเราก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวขากลับจะพาวนออกไปอีกทางนึงนะคะ ตอนนี้ถนนมันอาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถนนเพิ่งจะทำนะคะ เดี๋ยวเขาจะเป็น เทคอนกรีตก็จะสวยแล้ว ถ้าเสร็จแล้วก็จะสวยเลยกว้าง 8 เมตรเลยค่ะ เนี่ยค่ะใกล้ถึงแล้วนะคะ ด้านหน้าของแปลงที่ดินเราเนี่ยจะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ เป็นที่ดินในนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ดินจัดสรรนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้เลยนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ในทำเลดีๆแบบนี้นะคะ แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกแบบอย่างเพียบพร้อมเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างนะคะ ติดถนนเนี่ยก็ประมาณใช้คำว่าประมาณนะคะ 26 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกไปเนี่ยประมาณ 76 เมตรนะคะ ก็ติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ อาจจะต้องถมประมาณ 1 เมตรได้นะคะ ความลึกสูงจากถนนประมาณ 1 เมตรค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะไปออกถนนคู่ขนานนะคะ ถนนบางนา-ตราดเนี่ยประมาณ 900 เมตร หรือว่า 1 กิโลค่ะ เดี๋ยวจะพาออกทางธนาซิตี้ก็ออกได้ด้วยนะคะ ตอนนี้ถนนตรงนี้มันจะไม่ค่อยดี
อีก 200 เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แต่ว่าเดี๋ยวเราเลี่ยงไปทางไปออกธนาซิตี้ค่ะ เนี่ยค่ะที่ดินของเราจะถึงแล้วนะคะ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือเลย ตรงแท่งคอนโดนะคะ ก็คือคอนโดธนาซิตี้นั่นเองนะคะ ด้านหลังไปก็จะเป็นสนามกอล์ฟเนี่ยค่ะ ที่ดินสวยมากเลยนะคะ ทำเลดี บรรยากาศดี ก็ที่ดินแปลงนี้ของเรานะคะ ก็เนื้อที่ 1 ไร่กับ 1 งาน 38 ตารางวานะคะ รวมแล้วก็คือ 538 ตารางวานั่นเองนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ แปลงสี่เหลี่ยมทรงผืนผ้านะคะตอนนี้เราติดรถเขากำลังเอาของลงอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริษัทให้เช่ารถโฟล์กนะคะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ด้านซ้ายมือ อยู่ใกล้ๆกับที่ดินเราอะค่ะ เป็นบริษัทเช่ารถโฟล์กค่ะ ที่ดินแปลงของเราเนี่ยค่ะ นี่ถึงแล้วนะคะ อยู่ซ้ายมือเลย ก็คือเดี๋ยวเราจะพาลงไปเดินสำรวจและรีวิวนะคะ